พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว เลขที่สองศูนย์หกหมู่หนึ่งตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง บัญชีบาป สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับ รายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับบทเตรียมจิตใจก่อนที่เราจะมาศึกษาพระคำของพระเจ้าวันนี้ได้มีข้อความอย่างนี้ว่า ให้เราใช้เวลาสรรเสริญพระบิดาผู้ทรงเป็นเจ้าของฟ้าสวรรค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อและยุติธรรมผู้ทรงเป็นที่ลี้ภัยที่เข้มแข็ง สรรเสริญพระเยซูผู้ทรงเป็นความหวังความรอดและความยินดีของชีวิตเราและสรรเสริญพระวิญญาณผู้ทรงสถิตอยู่เคียงข้างเราเสมอในทุกช่วงเวลาของชีวิต คุณผู้ฟังครับในพระธรรมลูกาบทที่ห้าข้อยี่สิบสามได้กล่าวเอาไว้ว่า การที่พูดว่าบาปต่างๆของท่านได้รับการยกโทษแล้วกับการพูดว่าจงลุกขึ้นเดินไปเถิดแบบไหนจะง่ายกว่ากัน คุณผู้ฟังครับในพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวเหตุการณ์ที่พระเยซูคริสต์ได้ทรงโปรดเมตตารักษาชายคนง่อยนะครับที่เพื่อนของเขานั้นได้หย่อนลงมาจากหลังคาบ้านที่พระองค์กำลังสั่งสอนอยู่นะครับเขาหย่อนคนง่อยลงมาต่อหน้าองค์พระเยซูคริสต์นะครับเมื่อพระองค์ทรงทอดพระเนตรเห็นความตั้งใจเห็นความเชื่อของพวกเขาแล้วพระองค์ได้ตรัสว่าเพื่อนเอ๋ยบาปต่างๆของท่านได้รับการยกโทษแล้วคุณผู้ฟังครับซึ่งก็เป็นที่น่าแปลกใจสำหรับคนเหล่านั้นที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับว่าแทนที่พระเยซูจะรักษาโรคให้หายโดยบอกว่าโรคของเจ้าได้รับการรักษาแล้วหรืออาจจะบอกว่าเรารักษาให้เจ้าหายเป็นปกติแล้วจงหายเถิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาคงปรารถนา จะเห็นพระเยซูพูดคำนั้นเป็นลักษณะของฤทธิ์อำนาจของผู้เผยพระวจนะตามที่พวกเขาได้รอคอยอยากจะดูอยากจะเห็นนั้นแต่ว่าพระเยซูคริสต์ได้ใช้สิทธิอำนาจของพระบุตรในการยกโทษบาปให้กับมนุษย์ให้กับผู้ที่ทนทุกข์ทรมานจากผลของความผิดความบาปนั้นนะครับในครั้งนี้พระองค์ได้แสดงสิทธิอำนาจในการเป็นพระบุตรของพระเจ้าให้บรรดาพวกฟาริสีพวกธรรมจารย์พวกบรรดาผู้สอนธรรมบัญญัติต่างๆซึ่งอยู่ในที่นั้นเนี่ยได้มองเห็นถึงอำนาจของพระองค์นะครับเราจะมาศึกษาด้วยกันในพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ว่าท่าทีของพวกเขาคนที่ไม่เชื่อคนที่จ้องจับผิดพระเยซูนั้นเขามีท่าทีอย่างไรและเราจะได้เห็นพระคุณพระเมตตาขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่มีต่อผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วยโดยสำแดงพระเมตตาคุณบำบัดรักษาโรคให้กับเขาในพระธรรมของพระเจ้าวันนี้นะครับ คุณผู้ฟังครับและสำหรับพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้ อยู่ในพระธรรมลูกาบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดจนถึงข้อที่ยี่สิบหกนะครับ ผมจะนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังในตอนนี้เลยนะครับพระธรรมลูกาบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดถึงข้อยี่สิบหก มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ การทรงรักษาคนง่อย ต่อมาวันหนึ่งขณะที่พระองค์ทรงสั่งสอนอยู่ มีพวกฟาริสีและพวกอาจารย์สอนธรรมบัญญัติมานั่งอยู่ด้วย เป็นคนที่มาจากทั่วทุกหมู่บ้านในแคว้นกาลิลีแคว้นยูเดียและกรุงเยรูซาเล็ม ฤทธิเดชขององค์พระผู้เป็นเจ้าก็อยู่กับพระองค์เพื่อที่จะรักษาโรคได้ และนี่แน่ มีบางคนหามคนง่อยซึ่งนอนอยู่บนที่นอนมา พวกเขาพยายามหาทางหามคนง่อยเข้ามาวางตรงหน้าพระองค์แต่หาทางเข้ามาไม่ได้เพราะมีคนมาก เขาจึงขึ้นไปบนหลังคาตึก แล้วหย่อนคนง่อยพร้อมกับที่นอนลงมาตามช่องกระเบื้อง วางตรงหน้าพระเยซูท่ามกลางฝูงชน เมื่อพระองค์ทอดพระเนตรเห็นความเชื่อของพวกเขาพระองค์จึงตรัสว่าเพื่อนเอ๋ย บาปต่างๆของท่านได้รับการยกโทษแล้ว พวกธรรมาจารย์และพวกฟาริสีจึงคิดในใจว่า คนนี้พูดหมิ่นประมาทพระเจ้า เขาเป็นใครกัน ใครจะอภัยบาปได้นอกจากพระเจ้าเท่านั้น แต่เมื่อพระเยซูทรงทราบความคิดของพวกเขา พระองค์จึงตรัสกับเขาว่า ทำไมท่านทั้งหลายจึงคิดในใจอย่างนี้ การที่พูดว่าบาปต่างๆของท่านได้รับการยกโทษแล้ว กับการพูดว่าจงลุกขึ้นเดินไปเถิด แบบไหนจะง่ายกว่ากัน แต่ทั้งนี้เพื่อให้พวกท่านรู้ว่าบุตรมนุษย์มีสิทธิอำนาจในโลกที่จะยกโทษบาปได้ พระองค์จึงตรัสสั่งคนง่อยว่า เราสั่งท่านว่าจงลุกขึ้น ยกที่นอนแล้วกลับไปที่บ้านของท่าน ทันใดนั้นเขาก็ลุกขึ้นต่อหน้าทุกคน ยกที่นอนแล้วกลับบ้าน พร้อมกับถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ทุกคนก็อัศจรรย์ใจและได้ถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า ต่างเต็มไปด้วยความเกรงกลัวและพูดกันว่า วันนี้เราได้เห็นสิ่งที่เหลือเชื่อ จบพระธรรมลูกาบทที่ห้า ข้อสิบเจ็ดถึงข้อยี่สิบหก คุณผู้ฟังครับจากพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้นะครับ เรารู้ว่าคนง่อยนั่นก็คือคนที่เป็นอัมพาตครึ่งซีก เป็นคนป่วยที่ต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ และไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ตามต้องการ แต่สำหรับคนง่อยที่มาปรากฏจำเพาะพระพักตร์พระเยซูนั้น มีเพื่อนที่รักเขาด้วยใจจริง ได้หามเขาไปหาพระเยซู แต่เพราะว่ามีคนจำนวนมาก ได้ล้อมรอบพระเยซูไว้ พวกเขาจึงได้ตัดสินใจขึ้นไปบนดาดฟ้าหลังคาตึก เพื่อจะรื้อหลังคาออกบางส่วน แล้วหย่อนคนง่อยลงมาตรงพระพักตร์พระเยซูนะครับ คุณผู้ฟังครับ ทางซีกโลกตะวันตกนั้น มีภาพสองภาพที่เรียกกันว่า ก้อนหินที่มีอายุผ่านมา หนึ่งพัน ปีแล้ว ภาพที่หนึ่งคือ ภาพของคนที่อยู่ในเรือที่อับปางลงในทะเลใหญ่ และได้ค้นพบเสาหินเป็นรูปกางเขนตั้งอยู่บนก้อนหินนั้น ซึ่งมีความสูงเสียดเมฆอยู่กลางทะเลใหญ่ จึงได้ยื่นมือออกไปเพื่อช่วยชีวิตของตนให้รอด ภาพที่สองคือ ภาพที่คนนั้นได้ยื่นมืออีกข้างหนึ่ง ช่วยเพื่อนให้รอดจากทะเล ซึ่งมีความหมายว่าตัวเองได้รับความรอดแล้ว จึงพยายามที่จะช่วยคนอื่นให้รอดด้วย นี่แหละเป็นจิตวิญญาณแห่งการเป็นคริสเตียนนะครับ และเป็นวิญญาณของเพื่อนเหล่านั้นในเรื่องนี้ที่ได้หามคนง่อยมาหาพระเยซู คุณผู้ฟังครับในขณะที่เรากำลังนำคนอื่นไปสู่ความรอดนั้น มักจะมีอุปสรรคและความยุ่งยากลำบากมากมายเกิดขึ้นนะครับ แต่ถ้าเรามีวิญญาณแห่งการเอาจริงเอาจังในเรื่องความรักต่อผู้อื่นแล้ว เราก็จะสามารถพิชิตอุปสรรคอันมากมายเหล่านั้นได้ การที่เราจะรื้อหลังคาตึกของคนอื่นนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะเป็นที่ทราบกันดีว่า เมื่อเราไปทำความเสียหายให้กับบ้านเรือนของคนอื่น เราก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายนั้นให้เขาอย่างแน่นอน และเราอาจจะถูกตำหนิว่าจากเจ้าของบ้านหลังนั้นด้วยก็ได้ แต่คนกลุ่มนี้พวกเขาก็ยังมั่นใจว่าสิ่งที่สำคัญกว่าการถูกด่าถูกตำหนิจากเจ้าของบ้าน หรือจากการชดใช้ค่าเสียหายเหล่านั้นก็คือ การที่เพื่อนของเขาได้รับการรักษาจากโรคอัมพาตให้หายได้ เพราะชีวิตของคนแม้คนเดียวก็ประเสริฐยิ่งกว่าสิ่งทั้งปวงในโลกนี้ คุณผู้ฟังครับ เมื่อพระเยซูทรงทอดพระเนตรเห็นคนง่อย และได้เห็นถึงความเชื่อของเพื่อนของเขาแล้ว พระองค์จึงตรัสว่า บุรุษเอ๋ย บาปของเจ้าได้รับอภัยแล้ว ไม่ใช่พระองค์ไม่ทรงทราบว่าคนที่เป็นอัมพาตนั้นน่าเวทนาเพียงใด แต่พระองค์ทรงเห็นความสำคัญของการรักษาโรคฝ่ายวิญญาณมากกว่าการรักษาโรคฝ่ายร่างกาย เพราะโดยทั่วไปแล้ว คนยิวมักจะคิดว่าโรคทุกอย่างที่เกิดขึ้นนั้นย่อมเป็นผลมาจากความบาปทั้งสิ้น ดังนั้นพระดำรัสที่ว่าบาปของท่านได้รับอภัยแล้วนั้น ก็เท่ากับว่าโรคของเจ้าได้รับการรักษาให้หายแล้วนั่นเองนะครับ พระองค์ทรงช่วยวิญญาณของเขาให้รอดก่อน แล้วพระองค์จึงทรงรักษาโรคฝ่ายร่างกายทีหลัง เพราะความรอดฝ่ายวิญญาณนั้นมีความสำคัญเป็นอันดับหนึ่ง และพรฝ่ายเนื้อหนังนั้นเป็นสิ่งที่พ่วงท้ายมา แต่โรคฝ่ายร่างกายนั้นได้กลับกลายเป็นสื่อกลางที่จะช่วยให้วิญญาณของเรารอดได้ ซึ่งก็หมายความว่าโรคที่เขาเป็นนั้นได้ก่อให้เกิดพรอันประเสริฐที่สุดแก่เขา คือทำให้เขารอดพ้นบาปได้รับการอภัยบาปจากพระเยซูคริสต์นะครับ คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับ ผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวัน ที่ได้อธิบายสรุปในพระธรรมลูกาบทที่ห้าข้อสิบเจ็ดถึงข้อยี่สิบหกเอาไว้ มาแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับ ซึ่งมีใจความว่า แน่นอนว่าการพูดว่าบาปของท่านได้รับการยกโทษนั้นก็ง่ายกว่า เพราะเรามองไม่เห็นบัญชีบาป เช่นเมื่อเราทำบาป เราไม่สามารถมองเห็นตัวเลขในบัญชีบาปของเราเพิ่มสูงขึ้น หรือเมื่อพระเยซูไถ่บาปเราแล้ว เราก็ไม่ได้เห็นตัวเลขในบัญชีบาปของเราถูกลบไป แต่การที่จะทำให้คนที่เป็นคนง่อยคนหนึ่งลุกขึ้นยืนต่อหน้าทุกคนและเดินกลับบ้านไป เป็นสิ่งที่หลอกลวงกันไม่ได้ ดังนั้นการรักษาคนให้หายจากโรคจึงเป็นเรื่องที่ยากกว่า แต่การรักษาเป็นหมายสำคัญและเป็นพยานว่า พระเยซูทรงเป็นบุตรมนุษย์ที่มีสิทธิอำนาจในโลกที่จะยกโทษบาปได้ พระเยซูทรงสอนคนกลุ่มหนึ่งที่แสวงหาแต่การรักษาและการอัศจรรย์ว่า พระองค์ไม่ได้เสด็จมาเพียงแค่การรักษาและช่วยเหลือในปัญหาและความเจ็บไข้ของเราเท่านั้น พระองค์เสด็จมาทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่และสำคัญกว่านั้น คือการลบบัญชีบาปของเราให้เป็นศูนย์ พระองค์เสด็จมาเพื่อเปลี่ยนทัศนคติของคนที่ยังสงสัยในพระองค์ให้เห็นว่าเขาสามารถวางใจในคำตรัสสอนของพระองค์ได้ ด้วยการมีประสบการณ์กับหมายสำคัญและการอัศจรรย์ของพระองค์ คำถามสำหรับเราว่าวันนี้เราเป็นคนที่แสวงหาการช่วยเหลือและการอัศจรรย์จากพระเจ้าเพียงเท่านั้นใช่หรือไม่ จงรู้เถิดว่ามีความยินดียิ่งกว่าการหายโรคอีกนั่นก็คือการที่บาปต่างๆของเราได้รับการยกโทษ วันนี้คุณมั่นใจหรือไม่ว่าพระเยซูทรงยกโทษบาปให้คุณหมดแล้ว ขอให้หมายสำคัญของชายง่อยที่ลุกขึ้นได้นั้นปลุกความเชื่อภายในของเราให้เราวางใจในพระสัญญาของพระองค์อีกครั้งและให้เราถวายเกียรติแด่พระองค์ คุณผู้ฟังครับขอให้เราสำรวจบัญชีบาปของเราอธิษฐานสารภาพบาปนั้นและขอรับการอภัยจากพระเจ้า คุณผู้ฟังครับมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านสวัสดีครับ
มองกางเขนน้ำตาริไหล ที่คนทากทางตามทางเคียนตีลากดึง จับพระองค์ตรึงตะปูตีมือเท้าไว้ โลหิตหลั่งไหล บนไม้กางเขนสีแดง มองกางเขนหัวใจเต้นที ชื่นชมยินดี สุดที่เหลือพันลนา บนกางเขนนั้นที่พระองค์มรณา ไทยเราชาวโลกา ทั่วลาจะพ้นความตาย สุด จะเอ่ยเป็นคำพูดได้ เนื้อคำบรรยายความรักขององค์ทรงธรรม ยอมทุกยอมทนไทยเราพ้นบาปจองจำแม้บางคนทำต่อพระองค์ไม่มีเยื่อใย มองกางเขนซาบซึ้งในใจ น้ำตารินไหล ผิดใดที่เคยทำมา ขอองค์ทรงธรรมยกโทษพระองค์เจ้าข้า บาปผิดที่เคยทำมาขอวันทาสำนึกในพระคุณ สุด จะเอ่ยเป็นคำพูดได้เนื้อคำบรรยายความรักขององค์ทรงธรรม ยอมทุกยอมทนไทยเราพ้นบาปจองจำแม้บางคน ทำต่อพระองค์ไม่มีเยื่อใย มองกางเขนซาบซึ้งในใจ น้ำตารินไหล ผิดใดที่เคยทำมา ขอองค์ทรงธรรมยกโทษพระองค์เจ้าข้า บาปผิดที่เคยทำมาขอวันทาสำนึกในพระคุณ